สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆนะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำการแคปหน้าจอหรือว่าจับภาพหน้าจอนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงโปรแกรมเสริมอะไรเลยนะครับสำหรับวิธีการแคปหน้าจอนะครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะมีด้วยกัน 2 วิธีนะครับก็คือการแคปหน้าจอแบบปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ซึ่งวิธีการแคปหน้าจอก็คือให้เรากดปุ่มคีย์บอร์ดนะครับที่ปุ่ม Print Screen นั่นเองนะครับสังเกตง่ายๆนะครับปุ่ม Print Screen จะอยู่ใกล้ๆกับปุ่ม F12 นะครับถ้าเป็น PC นะครับซึ่งเป็นคีย์บอร์ดแยกนะครับปุ่ม Print Screen ก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะอยู่ติดกับปุ่ม F12 เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการนะครับแคปหน้าจอหรือว่าจับภาพหน้าจอก็คือให้เรากดปุ่ม Print Screen 1 ครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะจับภาพหน้าจอตัวนี้นะครับเราก็ไปกดที่ปุ่ม Print Screen เลยนะครับกด 1 ครั้งนะครับปึ๊บ โอเคหลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะครับให้เราเปิดโปรแกรม Paint นะครับไปที่ปุ่ม Start นะครับแล้วก็ไปที่ All Program นะครับหรือว่า All App นะครับถ้าเป็น Windows 11 ก็จะเป็น All App นะครับ หรือใครจะ search หาตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมจะกด All App นะครับปึ๊บ จากนั้นไปที่ตัว P นะครับPaint นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเห็นไหมครับนี่เจอแล้วนะครับPaint นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับเมื่อเข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับให้เราทำการวางนะครับวิธีการวางนะครับก็คือนะครับเราจะใช้ ปุ่มตัวนี้นะครับPaste นะครับตัวนี้นะครับหรือใครจะกด Ctrl V ก็ได้นะครับมันก็จะทำการวางเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะกด Paste นะครับปึ๊บเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับภาพที่เราแคปหน้าจอมาเมื่อกี้นะครับมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ขึ้นมาแล้วนะครับเราสามารถทำการแก้ไขนะครับใส่ข้อความอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับหรือ จะใช้วิธีการตกแต่งเขียนอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับเขียนได้เลยนะครับหลังจากที่เราตกแต่งเสร็จหรือว่าพอใจแล้วนะครับหรือใครจะไม่ตกแต่งก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับต่อไปนะครับ เวลาเราจะทำการเซฟนะครับให้เราไปที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ Save As นะครับชี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราสามารถที่จะทำการเซฟได้หลายนามสกุลมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PNG JPEG BMP นะครับ GIF ก็ได้นะครับหรือว่าจะเซฟเป็นนามสกุลอื่นๆก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับรูปภาพเราก็จะเซฟเป็น JPEG นะครับก็ตัวนี้คลิกเข้าไปเลย JPEG Picture นะครับปุ๊บเมื่อเข้ามาแล้วเรามาเลือกที่อยู่ของไฟล์นะครับว่าเราจะเอาไฟล์ตัวนี้ไปวางที่ไหนนะครับโอเคผมจะวาง ตรง Picture ตรงนี้นะครับก็จะตั้งชื่อเป็น 0011 นะครับแล้วก็เซฟไปเลย นะครับเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราลองย่อโปรแกรมไว้ก่อนนะครับปึ๊บ นะครับแล้วก็ เข้าไปที่ Explorer นะครับแล้วก็ไปที่Picture นะครับนี่เพื่อนๆจะสังเกตว่าไฟล์ที่เราเซฟเมื่อกี้นะครับ001นะครับมาแล้วเห็นไหมครับลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับก็คือไฟล์ตัวนี้นั่นเองนะครับไฟล์ที่เราแก้ไขนะครับเห็นไหมครับมี Hi มีสวัสดีมีอะไรนะครับที่เราทำการแก้ไขนะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับวิธีที่1ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีที่2นะครับวิธีที่2ก็คือให้เรากดที่ปุ่ม Windows นะครับบวกกับปุ่ม Print Screen นะครับวิธีที่2นี้นะครับเวลาเรากดปุ๊บไฟล์ที่เราแคปหน้าจอนะครับมันจะทำการบันทึกนะครับหรือว่าเซฟให้เราอัตโนมัติเลยนะครับในวิธีที่1เมื่อกี้นะครับมันจะไม่เซฟให้เรานะครับเวลาเรากดปุ๊บเราจะต้องนำมาวาง แล้วเราค่อยเซฟใช่ไหมครับแต่วิธีที่2นี้ เรากดปุ๊บมันจะทำการเซฟลงเครื่องให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเข้า Google Chrome นะครับตัวนี้แล้วก็มาที่ YouTube นะครับ เดี๋ยวเข้าของผมดีกว่านะครับ กลัวจะโดนลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการแคปหน้าจอเป็น ชื่อช่องของผมเองนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ โอเคสมมุติว่าผมอยากจะได้ ภาพหน้าจอตัวนี้นะครับผมก็จะทำการแคปหน้าจอตัวนี้นะครับซึ่งวิธีที่2ที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็คือมันจะทำการเซฟให้เราอัตโนมัติเลยนะครับก็คือให้เรากดที่ปุ่มWindows นะครับตัวนี้บวกกับปุ่ม Print Screen นะครับก็คือกดปุ่ม Windows ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Print Screen นั่นเองนะครับลองนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะขึ้นกระพริบสีดำ แป๊บหนึ่งนะครับเป็นการบอกให้เรารู้ว่า เครื่องทำการบันทึกให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาด้านล่างนะครับเป็นตัวนี้นะครับกดปุ่ม Windows บวกกับ Print Screen นะครับเพื่อนๆดูนะครับมันจะวืบดำๆนะครับ ผมจะกดแล้วนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ นี่คือมันทำการบันทึกให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคทีนี้ไฟล์ที่เราบันทึกนี้นะครับมันไปอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวย่อตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ไฟล์ที่เราบันทึกนะครับมันจะไปอยู่ที่ Picture นะครับแล้วก็ Screenshot นะครับนี่ตรงนี้นะครับ มันจะสร้างขึ้นให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเห็นไหมครับมันจะมี2ตัวที่เรา ทำการแคปหน้าจอเมื่อกี้นี่มันจะมีตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นชื่อร้านสาระ DeeDee นะครับส่วนตัวที่2ที่เราแคปมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกสัก ครั้งหนึ่งแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะทำการแคปหน้าจอหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ โอเคนะครับผมจะกดปุ่ม Windows บวกกับปุ่ม Print Screen นะครับ ปึ๊บ มันขึ้นดำๆแสดงว่ามันเซฟให้เราแล้วนะครับโอเคจากนั้นเราลองไปเปิดดูนะครับที่ Screenshot นะครับเห็นไหมครับมาแล้วเห็นไหมครับนี่นะครับมันอยู่ที่ This PC นะครับแล้วก็ Picture นะครับแล้วก็ Screenshot นะครับนี่มี3ภาพนี่คือภาพล่าสุดก็คือภาพหน้าจอที่เราแคปเมื่อกี้เห็นไหมครับ นี่ผมจะเปิดให้ดูนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเลยนะครับอันนี้มันก็สะดวกครับเพราะว่าเวลาเราแคปหน้าจอปุ๊บมันก็จะเซฟให้เราเลยเซฟให้เราเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวิธีที่1นะครับเราเมื่อเราแคปหน้าจอปุ๊บเราจะต้องมาทำการวาง ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมาทำการเซฟอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะเสียเวลาแต่ถ้าเป็นวิธีที่2นี้นะครับมันจะเร็วนะครับ มันแคปปุ๊บเซฟแคปปุ๊บเซฟแล้วเราค่อยมาเปิดดูทีหลังนะครับซึ่งโปรแกรมที่เราเปิดดูก็จะเป็น Paint เป็น Photoscape หรือว่า ACDC อะไรก็ได้นะครับพวกโปรแกรมดูรูปต่างๆเราสามารถเปิดได้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ2วิธีในการแคปหน้าจอนะครับหรือว่าจับภาพหน้าจอคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนำไปใช้ประกอบกับการทำงานของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ